สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามาชมรีวิวนะคะ รีวิวช่วงเช้า จินนี่นะคะ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกงสี่ห้าส่วนเนาะ กางเกงสี่ห้าส่วนเป็น เป็นงานรวมผ้า แต่ส่วนมากมันจะออกเป็นผ้าคอตตอนนะคะ สี่ห้าส่วนคุณแม่บ้านนะคะ เกรด B นะ ตัวนี้เกรด B นะจ๊ะ เกรด B เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันเหมือนเดิมจะส่งให้ฟรีนะคะ รับเองลดสามร้อยนะ คุณลูกค้าก็สอบรีวิวเนาะ ไกลไปหรือเปล่า ขอแชร์สักครู่นะจ๊ะ มาจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็นกางเกง สี่ห้าส่วน สี่ห้าส่วนคุณแม่บ้านเนาะ เกรด B แต่งานที่เปิดเคยเปิดนะ งานก็โอเคนะคะ เกรด B แต่สภาพก็ยังแบบโอเคนะ สวยอยู่นะ ผ้าก็ค่อนข้างค่อนข้างโอเคเลย ถึงจะไม่ใหม่เท่าเกรด A แต่แบบก็คือแบบสำหรับเกรด B ก็ถือว่าสวย ถือว่าสวย มัน drop จากเกรด A แค่แบบเล็กน้อยเท่านั้นนะคุณลูกค้า คลาสไซส์มาเลยนะคะ งานตัวนี้เป็นงาน ยู เอส นะจ๊ะคลาสไซส์มาเลยนะคุณลูกค้าท่านไหนที่ขายงานแนวนี้อยู่นะจ๊ะ สั่งซื้อได้เลยเนาะกระสอบใหม่ก็มีพร้อมส่งหรือว่าจะรับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้นะจ๊ะ สีขาว ค่อนข้างสะอาดเลย ส่วนงานแบรนด์ก็จะมีปนมาเลยนะคะงานแบรนด์ก็จะมีปนมาเลยนะจ๊ะ สวยนะคุณลูกค้า งานสามารถเปิดกระสอบแล้วก็แขวนราวขายได้เลยนะคะ เกรด B แต่ผ้าไม่มีกลิ่นอับนะ ดูรีวิวก่อนได้เรื่อยๆนะคะดูรีวิวก่อนได้เรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อได้ไม่ว่ากัน ส่วนมากมันจะเป็นผ้าคอตตอนนะคุณลูกค้า ส่วนมากมันจะเป็นผ้าคอตตอนซะส่วนใหญ่ แต่ถามว่ามันมีผ้าอื่นปนมาด้วยไหม มีบ้างเล็กน้อยนะคะ มีบ้างเล็กน้อย สีดำก็สีเข้มนะคะ พวกงานสีดำก็สีเข้มอยู่นะ มีดีเทลเป็นงานปักด้วย จำนวนตัวนะคะ ตัวนี้ สี่สิบห้า กิโล จำนวนตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกระสอบนี้เดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งเนาะ งานเกรด B แต่งานค่อนข้างสวยอยู่นะลูกค้าเนี่ย ความใหม่ความอะไรก็ได้อยู่นะ ตัวนี้เป็นงาน ยู เอส นะจ๊ะคุณลูกค้า เป็นงาน ยู เอส ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า รองานที่เปิดจอง อ๋อ ไม่ใช่ดิ ที่จองสินค้าเอาไว้ ที่จองสินค้าเอาไว้ ประมาณวันที่ห้านะลูกค้าจะส่ง ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าลังเลที่จะแบบ รอของมาแล้วค่อยโอนเงินนะคุณลูกค้ารีบๆเลยนะเผื่อสินค้าหมดก่อนนะ โอนจองไว้ชัวร์กว่านะคะ พวกงานจองนะ โอนยอดไว้ชัวร์กว่าได้ของได้ของแน่นอนเนาะ สีเหมือนกันเลย อืม โอ้อันนี้สีตกใส่น้อง สีตกใส่ สภาพผ้าสวยนะ ใหม่ แต่สีตกใส่น่าจะเอาไปซักเอาไปซักได้ไหมลูกค้า บางคนเอาไปซักได้อยู่นะงานสีตกใส่อ่ะเสียดายอ่ะ รหัสจินนี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ จินนี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะจ๊ะ เนี่ย ใหม่นะ บางตัวก็คือยังใหม่อยู่เลยนะ แนวนี้คุณแม่บ้านก็ ใส่อยู่บ้านได้ใส่ทำงานได้นะคะ วัยแบบคุณแม่บ้านเขาก็ชอบใส่พวกกางเกงทรงแบบนี้แหละเนาะ มันใส่ง่ายใส่สบาย แค่เอาไปแขวนราวทิ้งเอาไว้มันก็น่าจะทิ้งตัวอยู่นะลูกค้า ถ้าไม่รีดอ่ะ บางตัวที่เปื้อนก็เอาไปทำความสะอาดเพิ่มเติมเนาะ ส่วนมากมันก็มีแบบแค่เปื้อนนะลูกค้างานเกรดบี มีตำหนิไหมยังไม่เจอนะ บางตัวก็แค่เปื้อนแต่ผ้ายังใหม่อยู่ เนี่ยตัวสีขาว เปื้อนฝุ่นนะคะ แต่คือแบบงานเนี่ยสภาพ สวย เอาไปซักเนาะเอาไปซักเพิ่มเติม รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า รีวิวจะส่งให้ฟรีเลยรับเองลดสามร้อยนะ รหัสจินนี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะจ๊ะจินนี่ศูนย์เก้าเจ็ด นะตัวเนี้ยเห็นไหมมันเปื้อนฝุ่นนะคุณลูกค้า มันเปื้อนฝุ่นแต่เอาไปซักออกนะคะ สภาพผ้าสวย แค่เปื้อนเฉยๆ อันนี้มีกระเป๋าข้างเหมือนคาโก้เลย สนใจทักแชทได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสนใจทักแชทได้เลยเนาะ สอบถามเข้ามาได้นะสนใจรหัสไหนนะคะสนใจ อยากดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เจอก็ทักแชทได้เลย อันนี้เขาใส่มาเป็นแบบชั้นๆแบบนี้เลยนะ ร้อนอะ สักครู่นะคุณลูกค้า ว่าจะไม่เปิดพัดลมแต่ไม่ไหวร้อนมาก จินนี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะจ๊ะจินนี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะจะเป็นกางเกงสี่ห้าส่วนแม่บ้านนะจ๊ะตัวนี้เน้นเป็นผ้าคอตตอนนะคะเน้นเป็นผ้าคอตตอนซะส่วนใหญ่นะคะงานเกรด B งานเกรด B งานค่อนข้าง ค่อนข้างสวยอยู่นะคุณลูกค้าแต่อาจจะมีเปื้อนมีอะไรบ้างเนาะ ธรรมดานะคะธรรมดางานเกรด B น่ะแต่บางตัวก็คือยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะ สวยอะ คลาสไซส์ปนแบรนด์มาเลยนะคะ งาน ยู เอส นะคะ สภาพนะคุณลูกค้าสามารถเปิดกระสอบแล้วก็แขวนราวขายได้เลยนะคะเอาจริงถ้าเราขายในราคาที่ไม่ได้แรงมาก ไม่ได้แรงเนาะ เน้นขายออกไวเน้นขายถูกออกไว แต่ถ้าแบบอยากให้สวยขึ้นก็ รีดนะคะรีดให้มันเรียบงานก็จะดูดีขึ้น ดูดีขึ้นเยอะอะถ้าเรียบอะ นี่ดูเรื่อยๆนะคะโอ้ย มันมีทั้งแบบเป็นสีพื้นนะคะแล้วก็ ปนที่มันเป็น เป็นพิมพ์ลายมาบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีพื้น ลายก็มีปนมาบ้าง จะหมดแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือรีวิวให้ดูทั้งกระสอบไปเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าส่วนจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งนะคะ จำนวนตัวเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่ง ตัวนี้ ตรงชายกางเกงเขาแบบเป็นงานปักนะลูกค้า อ่ะลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยเนาะจินนี่อุ๊ยป้ายขาด จินนี่ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะจะเป็นกางเกงสีห้าส่วนแม่บ้านนะคะส่วนใหญ่จะเป็นผ้าคอตตอนอาจจะมีปนผ้าอื่นมาบ้างเล็กน้อยนะคะจำนวนตัว เอ๊ะ จำนวนตัวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะเดี๋ยวนับให้อีกทีหนึ่งตัวนี้อัดก้อนมาสี่สิบห้ากิโลนะคุณลูกค้าคลาสไซส์ปนแบรนด์มาเลยนะเป็นงานเกรด B แต่สภาพผ้าก็ค่อนข้างโอเคนะบางตัวก็อาจจะมีเปื้อนมีบ้างอะไรเล็กน้อยเนาะไปทำความสะอาดเพิ่มเติมนะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเอ็นลดสามร้อยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ